สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรแพง FC ป๋าอำนาจ ลำเพลิน OFFICIAL ครับ จบบริบูรณ์ครับล่าแล้ว เมือง ทินดำๆครับ ศาลเจ้าปู่บัวขาวครับ พี่น้อง กุชินาไร่ครับพี่น้อง โอ้พี่น้องหลายครับเมื่อคืนคนเลื่อนเป็นหมื่นพูนสุดลูกหูลูกตาพูนนะ ไกลๆหลังรถ หาหกเทียพูนละ
โอ้ยอย่างว่าจะมาถ่ายคลิปย่ามเหมือนเก่าพอเอ้ย เสียใจค่ะมีคิว ตัวเขียนชิวนอน ปล่อยผู้ใดมาทวงดอก มันนี่เขียนชิวนอนคุ้มตากันลืมบ่ลง
โอ้ย ปวงนี่เลย ประมาณนี้ครับบ่เกินนี้ คันเกินกว่านี้ก็อยู่บ่ได้ก็สิประมาณนี้ล่ะ มีแต่ประมาณนี้ล่ะ
อุ้ยจะสิว่าตุกข่อยว่าพ่อบาทตี มันเกิน 3,000 บาท เอาอย่างนั้นแล้วก็ขายอย่างนั้นแล้ว
เออ
เอา ยังก่อน
ครับ
ใส่ ขาเหียนผู้บ่าวขาเหียน
ด้านกวงใหญ่ไพศาลครับพี่น้องคุณนะ ทีมงานกำลังเก็บของเดินทางไกลครับวันนี้ไกลอีหลี200 กิโลครับ220 โลณที่ว่าการอำเภอสว่างวีระวงศ์ อำเภอ ฟังเสียงใหม่ๆล่ะครับ ไปทางพิบูลบุละ อย่าลืมมาให้แรงเชียร์แรงใจกันละลายครับพี่น้องฟังคุณ จ้างต่อล่ะครับพี่น้อง เล่นแล้วจ้างต่อ ปีหน้าพอกันวันที่17 ธันวาคมครับ
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่
อากาศมะนาวปั่นปีก้อนเข้ามากครับปีที่ลำโพง ความอยู่ถนนหมายเลข2420เส้นโพนทองเสลภูมิ พี่น้องก็ว่าให้แรงเชียร์แรงใจกันหลายๆครับมื้อแรงอยู่อำเภอสว่างวีระวงศ์มื้ออื่น คิวสาวน้อยก็ไปเล่นอยู่ อ้าว มื้อนี้18 หรือ19อำเภอเขมราฐครับ จังหวัดอุบลราชธานีเช่นเดิม เขมราฐ เสร็จ เก็บของครับ เดินทางต่อ ประมาณนี้ทุกวันเลย โอ้มันขึ้นพี่น้องครับ เบิ่งจากนี้เดี๋ยวไปพูดสุดลูกหูลูกตาเลย รถเมฆไปอีกเที่ยนึงของเมฆพู้นล่ะครับ คนหลายไฟมานี่พ่วงมานี่ วันที่21เราก็สิเดินทางกลับมา ไสล่ะ วาปีปทุมครับ ปีนี้มาได้ที่ว่าการครับ ที่ว่าการอำเภอวาปีปทุม มื้ออื่น อย่าว่าที่ว่าการครับ ที่ว่าการเขมราฐ คนล้นไปพี่ครับ ขอบถนนแถวนี้ แม่นไปเบิดเด้อครับ นำ ถนนริมคลอง หรือว่าถนนสวน เพิ่นแล่นออกกำลังกายล่ะครับ เป็นลาน กิจกรรมออกกำลังกาย พี่น้องล้นแบบ สุดลูกหูลูกตาครับ เพิ่นว่าสาวน้อย สาวน้อยโชว์คนหลาย อันนี้หลาย เก็บอีกนี่บ่เกิน2 ชั่วโมงครับก็สิแล้ว ทัดลงขณะนี้ก็เหลือเวลาประมาณ โอ้ย 7 โมงหน่อยๆตัวนี้ อาจจะบ่เกิน3 โมงครับ เล่นแล้วจ้างต่อได้นะบัดนี้ เนี่ย ไก่ปิ้ง ว่ามันปิ้งไก่ได้ไก่ปิ้ง ปีหน้าจ้างต่อแล้วครับวันที่คิววันที่17ธันวาคมได้ยินหนุ่มโจประกาศเมื่อคืนนี่ได้ยินข่าวแว่วๆทางคุณก็สิจ้างเด้นครพนม หรือว่าสุรินทร์บ่ ทีมงานประธานห้างเมื่อคืนได้ยินข่าวว่า เมื่อก่อนนี่เพิ่นวิกแตกนะ เพิ่นก็เลย จ้างสิจ้างหามื้อหาเว้นกันอยู่แล้วครับ มื้อนี้เป็นคิวของ อลังการโชว์ครับ ของบอลนก จากเสียงวิหก คนหนึ่งตื่นตั้ม เก็บของครับ เอาพี่น้องอย่าลืมหมายแรงเชียร์แรงใจกันครับพ้อกันใหม่ปีหน้าฟ้าไหม โอกาสหน้านี่ขออนุญาตเดินทางก่อน นี่ไปซ้ำนี่ละคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับฝากช่องป๋าอำนาจ ลำเพลิน OFFICIAL ได้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่อ้อมใจน้องแล้วครับ คลิปเฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่ล่ะช่วงนี้ เมื่อยนอนก็บ่อยากเฮ็ด โอ้ โอ้ นี่ครับการจัดเก็บที่ผิดวิธี ไปเบิดละจอ อิหยังก็บ่ทนหรอกครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เดินทางไกลสว่างวีระวงศ์ครับอุบลจังหวัดอุบลราชธานี บ๊ายบายครับ